หนีแล้วหนีแล้วจอร์จหนีแล้ว ขึ้นรถขึ้นรถก่อน
เฮ้ย พี่ฝน โอ้โอ้ขับดีๆครับขับดีๆ
ใจเย็น ใจเย็นก่อนนะจอร์จพี่กำลังพยายามอยู่
โอ้ โอ้โอ้จะชนแล้วอ่ะบู
โบ เจ้าตัวนั้นยังอยู่หรือเปล่า
บูบูน่าจะอยู่บนหลังคาพี่ฝนนั่นไงอยู่จริงด้วย
โอ้ ทำไงดีต้องสลัดออกซะแล้ว
ระวังครับระวังอ๋อชนชนโอ้ดีนะคาดเข็มขัดไว้
จอร์จ เกาะเอาไว้แน่นๆนะพี่จำเป็นจะต้องสลัดมันออก ขอโทษด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้เราจะต้องเอาตัวรอดก่อน
เฮ้ย แย่แล้วพี่ฝนระวังเราออกมาทางเดิมอีกแล้วอ่ะเฮ้ย โอ้โอ้เป็นไงมั่งครับ
ดูท่าทาง เขาจะหล่นลงไปแล้วอะ ขอโทษด้วยนะคะ จอร์จเป็นไงบ้าง
มาแล้วครับกลัว
บอไม่เป็นอะไรใช่หรือเปล่า จะว่าไป ก็น่าสงสารเหมือนกันนะ
เขาเป็นอะไรเขาไม่ลุกขึ้นมาแล้วอะครับพี่ฝน
ดูท่าทางแล้ว เขาอาจจะเป็นซอมบี้เหมือนในหนังก็ได้นะ
เราจะทำยังไงกันดีอะ
พี่ว่าเราจะต้อง เอาตัวรอดก่อนตอนนี้เราจะต้องเป็นห่วงกันและกันก่อนนะ
ได้ครับผม
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเพื่อไปตามหาคนอื่นๆก็แล้วกัน
แล้วเราจะหาเขาเจอไหมอะพี่ฝน
ต้องเจอยังไงก็ต้องเจอแน่ๆไม่ว่าจะยังไง
บู
ตามพี่มานะจอร์จ
ตอนนี้จอร์จยังไม่เห็นคนอื่นเลย เห็นแค่คนนี้คนเดียวหรือว่าซอมบี้ไปอยู่ตรงอื่นกันหมดแล้วอะครับพี่ฝน
พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ เราจะต้องค่อยๆเดินเข้าไป อย่างเงียบที่สุดโบ ถ้านายได้กลิ่นแล้วก็นายบอกฉันด้วยนะ
บู พี่ฝน
ว่าไง
ข้างหน้าจะมีซอมบี้เปล่าจอร์จกลัวนะ
ไม่เป็นไรจอร์จเดี๋ยวพี่จะดูให้เอง
บูบู
ว่าไงโบนายเจออะไรเหรอ
บู บูบูบู ผมว่าโบน่าจะบอกว่าข้างหน้าจะมีซอมบี้หรือเปล่าอะครับ บูบูบู
เดี๋ยวนะ ข้างหน้านั่น
บูบูบู
ใช่จริงๆด้วยนี่ร้านดอกไม้ตรงนั้นนี่นา
ร้านดอกไม้ของพี่สาวคนนั้นน่ะเหรอ บูบู
นั่นไง มีซอมบี้อยู่ตรงนั้น ยังไงก็ขอให้เขาปลอดภัยก็แล้วกันเอาเป็นว่าเรา มาทางนี้กันดีกว่า
พี่ฝนข้างหน้าเพียบเลยอะ
ดูเหมือนว่าทางตรงนั้นจะมีซอมบี้เยอะมาก พี่คิดว่าเราอาจจะต้องเดินอ้อมไปนะจอร์จ
เราจะอ้อมไปทางไหนได้ล่ะครับเหลือแค่ทางนี้ไม่ใช่หรอ
พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่เอาเป็นว่าเราก็ต้องเดินไปอยู่ดี
บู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 
ว่าไงล่ะโบ
บูบูบู หา โบว่าอะไรอ่ะพี่ฝน
ตอนนี้ไม่มีปุ๊กปิ๊กอยู่ พี่ก็ไม่สามารถที่จะแปลภาษาโบได้ เอาเป็นว่าเราจะต้องออกตามหา พี่เอก ปุ๊กปิ๊ก แล้วก็น้องมานีให้ได้นะ
ได้ครับเอ้ยผมจำได้แล้วแหละทางเนี้ยมันมีบันไดลงไปถนนใหญ่ด้วยนะ
บันไดงั้นเหรอจอร์จ
ใช่ครับ บูบู
ว่าไงโบ
แสดงว่าโบ้คงจะบอกแบบนั้นนั่นเองอะว่าให้มาทางเนี้ยพี่ฝน โอ้โห บันไดสูงน่าดูเลยอะ ข้างหน้ามีอะไรหรือเปล่าครับพี่ฝน
พี่คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรนะ แต่ตอนเนี้ยให้เงียบเสียงก่อนดีกว่า โบตามมาเร็วเข้า ระวังด้วยนะจอร์จตรงนี้ดูท่าทาง น่าจะมีซอมบี้แน่นอนเลยอะ
ตรงนี้เกิดอุบัติเหตุเยอะกว่าตอนที่ผมอยู่อีกนะเฮ้ยเสียงอะไรอะครับ
เร็วเข้า ข้างหน้าดูเหมือนว่าจะมีคนอยู่
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะจอร์จ จอร์จแอบอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่า
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอย่าเข้ามา
จอร์จเดี๋ยวพี่จะต้องเข้าไปช่วยเขา เอาเป็นว่ารอกับโบอยู่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวพี่ฝนจะเข้าไปช่วยเขายังไงอะเราไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะมามือเปล่าเนี่ย
เอาน่า ตรงนั้นพี่คิดว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่ น่าจะเป็นของที่เราสามารถเอาไปสู้กับซอมบี้ได้ นี่ไงล่ะนี่แน่
อ๋อ ช่วยด้วยครับ
นี่แน่ หยุดเดี๋ยวนี้ อย่าทำร้ายคน
โอ้ขอบคุณมากเลยนะอ้าวคุณตุงหลวดนี่นะโอ้
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ขอบคุณ ขอบคุณมากเลยครับผมไปรับคุณลุงที่ร้านทาโกะมานั่นน่ะนั่งอยู่นั่นน่ะ
คุณลุง
<laughs> กลัวกลัว
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นไรหรอกพ่อหนุ่มคนนี้ก็ไปช่วยฉันจากร้านทาโกะมาใช่แล้วล่ะครับผมอะไปช่วยคุณลุงจากร้านทาโกะมาเมื่อตะกี้อะมีคนวิ่งล่อซอมบี้มาด้วย
ใครเหรอคะ
ก็คุณตุงหลวดผู้ชายก็วิ่งล่อซอมบี้แล้วก็ปีนเข้าไปในเมืองอะ
ฮะ พี่เอกเหรอ
ผมก็ไม่รู้หรอกมันเป็นตุงหลวดอะตุงหลวด
งั้นเอาเป็นว่าเราจะต้องหาที่ซ่อนที่ปลอดภัยก่อนนะคะ ถ้าเป็นพี่เอกก็ดีนะสิ
อ๋อพี่ฝนแล้ว ถ้าเป็นตำรวจคนอื่นนะ
พี่ก็ไม่มั่นใจหรอกนะจอร์จแต่พี่หวังว่าอยากจะให้เป็นพี่เอกน่ะเขาจะได้ปลอดภัย
โอ้ยร้านเพื่อนผมเนี่ยที่ขายของเนี่ยร้านเนี่ย
ร้านนี้เหรอคะ
ยังอยู่หรือเปล่าเนาะ
เดี๋ยวก่อนนะ ข้างในนั้นดูเหมือนว่าจะมีคนอยู่นะคะ
โอ้เปิดไฟนั่นนะเอ้ยนั่นนายนั่นนั่งอยู่นั่นน่ะ โอ้น่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ
นี่คุณ
ฮะอะไรหรอ
คะ
อ๋อสวัสดีครับวันนี้จะรับบ้านแบบไหนแล้วครับ
โธ่ ตอนนี้เราไม่มาซื้อบ้านหรอกค่ะ
โอ้ผมก็ลืมไปโอ้กลัวมากเลยครับผมแอบอยู่นี่ต้องนาน
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรอะครับมีแต่คนวิ่งผ่านไปผ่านมาทำตัวแปลกๆผมก็เลยก้มแอบอยู่หลังเคาน์เตอร์โอ้ยน่ากลัว
ถ้าคุณไม่เป็นอะไรแล้วก็ดีแล้วนะคะ
พี่ฝนเดี๋ยวจอร์จขอออกไปดูมานีข้างหน้าหน่อยนะข้างหน้าก็เป็นบ้านจอร์จแล้วว่ะ ได้ยินเปล่าเนี่ย
ได้ยินน่ะจอร์จแต่แบบว่าตอนนี้พี่ไม่อยากให้จอร์จไปเลยอะ
โอ้ยอยู่แค่ตรงนี้เองผมไปก่อนละ
จอร์จอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวผมมานะไม่ต้องกลัว ตรงนี้มีไฟไหม้มีของหล่นพังฉันต้องแอบไปทางอื่นแล้วแหละ โอ้ย พี่ฝนอย่าเพิ่งมานะครับไม่ต้องกลัวหรอกแค่นี้เอง เดี๋ยวผมจะรีบไปรีบกลับ มานีจะเป็นยังไงมั่งนะ ถึงแล้ว มานี อยู่หรือเปล่าเนี่ย อ้าว แย่แล้วมานีไม่อยู่อ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่กันนะ กระเป๋ายังอยู่ น้องไม่ได้เอากระเป๋าไป มานี มานี ไม่มีเลยอ่ะ ห้องนี้ก็ไม่อยู่ เฮ้ย หรือว่า จะไปที่อื่นกันนะ ไม่มีร่องรอยการใช้ในวันนี้เลย แต่ว่า ของบางอย่างมันหายไป แสดงว่ามานีต้องหยิบไปแน่เลย หรือว่า จะไปกับพี่ตำรวจอีกคนนึงนะ เป็นไปไม่ได้หรอก เขาไม่น่าจะมาเจอกันได้นี่นา เอาเป็นว่า ฉันจะออกตามหาน้องด้วยตัวเองดีกว่า
จอร์จจอร์จอยู่ไหน
ฮะเสียงใครอ่ะ
จอร์จ จอร์จอยู่ไหน
ยังหาไม่ทั่วเลยอ่ะ
จอร์จ จอร์จจอร์จอยู่ไหนเนี่ย
บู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 
โบ นายเห็นจอร์จวิ่งไปทางไหนอะ
บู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 
ทางนั้นเหรอ
บู
จอร์จ กลับมาได้แล้วพี่อยู่นี่ ได้ยินพี่หรือเปล่า
มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คราวหลังอะอย่าไปคนเดียวแบบนี้นะ
ผมไปดูน้องมานีมาแล้วแต่ว่าไม่เจอที่บ้านน่ะ
พี่เป็นห่วงแทบแย่เลยรู้หรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกนะซอมบี้แค่นั้นผมหลบได้มีไม่กี่ตัวเองนะ
ไม่ได้นะจอร์จมันอันตรายเกินไปเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่จับมือเอาไว้ก็แล้วกัน เราจะต้องหนีออกไปจากที่นี่ก่อน
แล้วทำไมวิ่งไปหลังโรงพยาบาลน่ะครับ
ก็ตอนเนี้ยซอมบี้มันมาทางนั้นเยอะเกินไปนะสิ
หาโหตรงนั้นก็ตันน่ะ
งั้นเอาเป็นว่า เราจะต้องมาแอบตรงนี้ก่อนแล้วล่ะ
พี่ฝนนั่นใครอ่ะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะ นี่หัวหน้านี่นะ
อ้าวคุณตำรวจที่อยู่ตรงป้อมอ่ะ
เจ๊ เป็นอะไรกันไปหมดแล้วเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
หรือว่า หัวหน้ากับเจ๊ จะโดนซอมบี้พวกนั้นกัดเอา ที่นี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมถึงเกิดเรื่องราวเลวร้ายแบบนี้ ทุกคนที่เรารัก หายกันไปหมดเลย
พี่ฝนเราไปกันต่อไหมอะครับ
จอร์จตอนนี้พี่ว่าพวกเราต้องพักที่นี่แล้วล่ะ เราเหนื่อยกันมามากแล้วเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เราค่อยออกเดินทางก็แล้วกัน
ครับผม